อืม
พอเรามาพูดถึงซิงเกิลหรืออัลบั้มล่าสุดที่พี่จุ๋มเพิ่งจะร้องออกเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
คือหนูอยากจะขอ sample สักนิดนึงสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะอยาก
ได้ได้ได้ชื่อเพลงสัญญาลมเป่านะคะในอัลบั้ม
ค่ะ
On a Clear Day นะคะพี่นิ่มสีฟ้านะคะเขียน
อืม
แต่งเกี่ยวกับไตรลักษณ์นี่แหละเมื่อฟ้าก็ยังเปลี่ยนไปได้ทุกวัน
ค่ะ
ต้นไม้ก็ยังเปลี่ยนแปลงผลัดใบ จะหาความมั่นคงของใจคนนั้นมันก็เหมือนลมผ่าน ไม่เที่ยงแท้ไม่เคยแน่นอน
อื
อืม
ม สุดยอดฟังแล้วแบบว่า
อืม
นะคะ ได้อรรถรสของแบบว่าทั้งเนื้อหาทั้งเนาะฟังแล้วแบบ
ใช่ ความไม่แน่นอนใช่เปล่า
ใช่ค่ะสุดยอดไปเลยเนาะ ก็ยังไงก็ ขอให้พี่จุ๋มนะคะประสบความสำเร็จเรื่องอัลบั้มตัวนี้ด้วยนะคะแล้วก็
อือฮึ ขอขอบคุณมากขอบคุณมากๆค่ะ
มีออกอัลบั้มเยอะๆมาให้พวกเราฟังกันอีกนะคะแล้วก็จะขอเชิญชวนเพื่อนๆน้องๆพี่ๆถ้ามีโอกาสก็เข้าไปเรียนได้นะคะใช่ไหมคะแล้วอัลบั้มนี้นี่คืออ่ามีวางจำหน่ายแล้วหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
โอ้โหสาธุเลย <laughs> อืม ค่ะ ใช่ ก็ถ้าเผื่อว่ามี Facebook กันอยู่แล้วเนาะก็ add พี่จุ๋มมาได้เลยนะคะทั้งนาฬิกาจางและธรรมาทั้งจุ๋มนาฬิกาจางนะคะแล้วก็
ค่ะ
inbox มาได้เลยนะคะอือฮึ
ค่ะ โอเคก็ยังไงก็พวกเราก็จะติดตามผลงานพี่จุ๋มไป
อืมขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็อยู่อ่าสร้างผลงานดีๆให้เราดูกันไปนานๆนะคะ
<laughs>
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่จุ๋มมากนะคะที่มาสละเวลาให้เราสัมภาษณ์นะคะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะเช่นกันขอบคุณทุกคนเลยค่ะ